เจริญพรพุทธศาสนิกชนสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาสู่วิถีชีวิตชาวพุทธทุกท่าน วันนี้ขอนำเรื่องกาผู้มีกรรมมาแสดง เพื่อเป็นการประดับสติปัญญาเป็นข้อคิดสกิดใจ เพื่อให้ละการทำความชั่วมุ่งสู่การทำความดีด้วยกายวาจาและใจ เรื่องนี้เกิดขึ้นสมัยที่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนอยู่ เรื่องมีอยู่ว่า มีพระภิกษุที่ปฏิบัติธรรมอยู่ในป่าหลายรูป เมื่อออกพรรษาแล้วจะพากันเดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่เมืองสาวัตถี ในระหว่างเดินทางมีชาวบ้านหมู่หนึ่งนิมนต์ให้ฉันภัตตาหาร ในขณะที่พระกำลังนั่งคอยชาวบ้านทำอาหาร และคอยเวลาฉันอาหารอยู่นั้น บังเอิญเปลวไฟจากเตาหุงต้มของหญิงคนหนึ่ง ลุกโชนขึ้นจนถึงหลังคาบ้าน ซึ่งมีเฉวียนหญ้าแห้งวางอยู่ ไฟก็ติดที่เฉวียนหญ้านั้น พอลุกโชนเต็มที่ก็ลอยขึ้นไปในอากาศ คล้ายๆกับตะไลที่จุดตามงานศพในขณะที่เฉวียนไฟลอยอยู่ในอากาศนั่นเอง เหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้น เป็นเรื่องที่แปลกประหลาด คือมีกาตัวหนึ่งบินมาทางอากาศ ที่ว่างทางไปก็มากมาย จำเพาะจะต้องสอดศีรษะเข้าไปในเฉวียนหญ้าที่กำลังไหม้อยู่พอดี ก็เป็นเหตุให้ถูกไฟคอกตกลงมาตายต่อหน้าต่อตา ทั้งประชาชนและพระภิกษุในที่นั้น ยังความคิดต่างๆนานาให้เกิดขึ้นแก่ทุกคน ประชาชนส่วนมากพบเรื่องราวที่แปลกประหลาด ไม่รู้จะถามใครก็ลืมเลือนหายไป แต่พระภิกษุเหล่านั้นท่านคิดว่า เป็นเรื่องที่น่าแปลกประหลาด นอกจากพระพุทธเจ้าคงไม่มีใครรู้กรรมของกาตัวนี้ได้ จึงนำเรื่องราวไปทูลถามพระพุทธเจ้าต่อไป พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ว่ากาตัวนั้นมีกรรมเก่าที่ยังใช้กรรมไม่หมด กาตัวนั้นจะต้องตายด้วยอาการอย่างนี้ถึง7อัตภาพ จะเกิดเป็นอะไรก็จะต้องตายในลักษณะอย่างนี้ทุกชาติ จนครบ7ชาติจึงจะหมดกรรม ในศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า คือศาสนาก่อนศาสนาของตถาคตนี้ กาตัวนั้นเกิดเป็นชาวนา มีอาชีพเป็นชาวนาประจำ จำเป็นต้องไถนาด้วยโค เทียมด้วยโค วันหนึ่งขณะที่เขาฝึกโคตัวใหม่เพื่อที่จะใช้งานต่อไป เจ้าโคตัวนี้มันจะขี้เกียจหรือป่วยหรือกำลังลากไถไม่ไหวก็ไม่ทราบได้ พอชาวนาฝึกให้มันเดินไปได้หน่อยหนึ่ง มันก็คุกเข่าไม่ดึงไถต่อไป ชาวนาก็เอาเชือกฟาด มันก็ลุกขึ้นดึงไถไปได้อีกไม่มากนัก ก็คุกเข่าทำท่าจะไม่ไหวอีก เป็นอย่างนี้หลายหน และหลายวัน จนชาวนาอดกลั้นความโกรธไว้ไม่ได้ จึงได้ไปมัดเอาฟางข้าวมามัดหนึ่ง แล้วก็เอาเชือกผูกฟางมัดฟางข้าวนั้น กับตัวโคแล้วก็จุดไฟให้ลุกโชน โดยพูดว่ามึงอยากนอนมากนักคราวนี้นอนให้สบาย กว่าโคจะตายต้องดิ้นรนทุรายอยู่พักใหญ่ แล้วก็ตายสมความตั้งใจของชาวนา พระพุทธเจ้าตรัสเสริมท้ายมีใจความว่า ผู้ที่มีความโกรธแค้นเป็นเจ้าเรือน หรือมีความโกรธติดแน่นเป็นสันดานเสียแล้วละได้ยาก เวลาโกรธแค้นผู้ใด หรือสิ่งใดอะไรขึ้นมา ดับหรือระงับได้ยาก บางคนโกรธคนแล้วทำลายข้าวของราคาแพงๆ แต่ทั้งที่ของสิ่งนั้นตนรักและหวงแหนมาก บางคนโกรธผู้อื่นมาพานดุด่าหรือทำร้ายบุตรภรรยาหรือบริวารในบ้านของตน บางคนถึงกับทำร้ายลูกเมียจนเสียชีวิตก็มี แล้วก็ไปเสียใจในคุกตารางบ้าง ไปเสียใจอยู่กับบุรุษของพญายมราชบ้าง ทั้งนี้ก็เพราะอารมณ์บู่วามของตนนั่นเอง บางคนร้ายมากโกรธแค้น ฆ่าภรรยาบุตรธิดาแล้วก็ฆ่าตัวตายตามไปอีก บางคนฆ่าล้างแค้นทั้งครอบครัวก็มี บางคนโกรธจัดทำอะไรเขาไม่ได้จุดไฟหรือขว้างปาระเบิดเผาบ้านของเขาเสียเลยก็มี อาการอย่างนี้นับเป็นอาการของคนที่ระงับยับยั้งความโกรธไว้ไม่อยู่ เรียกว่าเป็นทาสของความโกรธ ยกให้ความโกรธเป็นเจ้านาย จนตัวเองต้องได้รับทุกข์ทรมานในปัจจุบันบ้าง ในอนาคตคือชาติต่อๆไปบ้าง รับทุกข์ในปัจจุบันชาตินั้นไม่นานเท่าไหร่ก็ตายไปตามอายุขัย แต่การทนทุกข์ทรมานในนรก มันทุกข์ทรมานที่หมดอิสรภาพ นานแสนนาน บางคนเป็นกับเป็นกัน จึงน่าจะศึกษาวิธีระงับยับยั้งความโกรธกันไว้บ้าง วิธีระงับยับยั้งความโกรธ เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาพูดกันนานหน่อย และก็มีหลายวิธี บางวิธีก็ง่าย บางวิธีก็ยาก ต้องใช้เวลาศึกษาหน่อย ตอนนี้ขอแนะให้พยายามสร้างสติสัมปชัญญะ ให้เกิดประจำตัวไว้เสมอ พยายามคิดก่อนทำ คิดก่อนพูด พิจารณาว่าดีหรือไม่ดี ผลได้ผลเสียอย่างไหนจะมากกว่ากัน โบราณสอนให้นับ1 ถึง 10 แต่บางคนบอกว่านับจนถึง100มันยังไม่หายโกรธเลย ก็ไม่รู้จะว่าอย่างไร เรื่องความโกรธเกิดง่ายหายาก บางคนข้ามภพข้ามชาติเลยก็ยังมี ถ้ายังตัดความโกรธไม่ขาด แม้จะบอกญาติโยมว่าฉันเป็นพระอรหันต์แล้วนะ ญาติโยมอย่าไปเชื่อ ต้องอย่างที่พระพุทธเจ้า ถูกคนตามด่าแล้วไม่โกรธ นั่นแหละใช้ได้ ด้วยอานิสงส์ของการฟังธรรมในครั้งนี้ ขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนสมาชิกกลุ่มเฟซเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน จงมีความสุขกายความสุขใจ หมดทุกข์โศกโรคภัยพยันตรายทั้งปวง มีอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ มีความเจริญก็น่าในหน้าที่การงาน มีความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระบวรพระพุทธศาสนา เป็นที่พึ่งของพ่อแม่ญาติสนิทมิตรสหาย ปรารถนาสิ่งใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาของท่านเทอญขออนุโมทนา